ครับผมสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งนะครับ มันอ่าช่วงเศร้าๆนะครับน้ำท่วม อยู่พื้นที่จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ หลังจากพายุกระหน่ำมาเมิดขึ้นนะครับ เมิดขึ้นเมิดมือนะครับ อ่าตอนนี้น้ำเต็ม อ่าท่วม ข้าวนะครับท่วมข้าวเรียบร้อยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวท่วมถนนพร้อมครับ ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ช่วงที่ตอนที่น้ำท่วมถนนน้ำครับ อ่าบ่ว่าแต่ภาคเหนือนะครับภาคอีสานน้ำก็ท่วมเหมือนกันนะครับเด้อ พี่น้องเขาทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งว่าโอ้พายุเข้ามา วัน <coughs> วันที่สิบสามกันยาครับพี่น้องครับ สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่า พายุมาอย่างแรงนะครับ อ่ามาวันแรก มาวันแรกครับพี่น้องเมือง น้ำท่วม ท่วมท่วมหน้าเขา ท่วมหน้าเขาครับผม เบิ่งครับ อ่าท่วมถนนพร้อมพี่น้องตอนนี้การสัญจรก็คงจะ อ่าลำบากนิดหน่อยนะครับ อ่าอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ พี่น้องครับ อ่าเพราะว่ารถ อ่าสัญจรก็ อ่ายากอยู่ครับพี่น้องเบิ่งครับผม อ่าท่วมหน้าเขาหมดแล้วนะครับ เอ่อ ท่วมหน้าเขาหมดนะครับ พี่น้องเฮา เอาใจซอยทุกสถานที่บ่ว่าที่ภาคอีสานภาคเหนือครับผม น้ำท่วมถนนครับ น้ำท่วมถนน น้ำท่วมถนนที่จังหวัดบึงกาฬครับ นี่ครับ ไม่เฉพาะภาคเหนือครับผมภาคอีสานก็ท่วมเหมือนกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยครับพี่น้องครับ น้ำท่วมถนนเลยครับเนี่ย ไหลแต่ว่าน้ำอาจจะลงมาเพิ่มนะครับอาจจะลงมาเพิ่ม นะครับอาจจะลงมาเพิ่มอาจจะ ท่วมหลายก็นี่คัน คันตกมาอีกก็คงจะ ท่วมหลายก็นี่นะครับท่วมมากก็นี่ นะครับตอนนี้ก็ รถกับถนนก็พอไปได้ครับก็พอไปได้อยู่ นะครับแต่ว่า ถ้าฝนมาอีก ก็คงสิ น้ำคงสิเพิ่ม เอ่อน้ำท่วม อ่าจังหวัดบึงกาฬเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ อ่า บ่ว่าคนว่า สัตว์เลี้ยงครับผม ตอนนี้กำลัง <coughs> สัญจร พี่น้องเบิ่งครับโอ้ นานๆที่นะครับปีนี้เพิ่งมีนะครับ อ่าหลังจากเพิ่นกะ จากไอ้ ภาคเหนือ แต่ภาคเหนือเห็นแต่ภาคเหนือท่วมปีนี้นะครับแต่ว่าปีนี้กลับมาจังหวัดบึงกาฬแล้วครับพี่น้องครับ อ่า จะเป็นก้อนสุดท้ายบ่หรือว่าจังไดก็ยังบ่รู้คือกันนะครับ อ่าผมก็บ่กล้าย่างไปไกลผมย่านผมตกคือกัน อ่าเพราะว่าน้ำมันไหลแห้งครับพี่น้องน้ำไหลแห้งอยู่นี่ นะครับ นี่คือจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องเด้ออำเภอโซ่พิสัยครับผม อ่า น้ำกำลังอ่า เข้ามา ไหลเข้ามาหากันนะครับ ไหลเข้ามาหากันน้ำท่วมถนนปีนี้นะครับ อ่าพี่น้องเขาอาจจะสัญจรได้หรือบ่นั่น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าเบิ่งต่อไปว่า น้ำนี่ฝนนี่สิบลงมาเพิ่มอีกบ่ นะครับคัน ลงมาเพิ่มอีกก็แปลว่าพายุหัวนี่บ่แม่นธรรมดา นะครับเบิ่ง อ่าผู้เพิ่นมาเลาะเบิ่งหน้าเขาเพิ่น นะครับ เอ่อเริ่มน้ำเริ่มมาหลังจากฝนตกเมื่อคืนครับเมื่อคืนนี่ นะครับ แต่ว่า คิดว่าต้องมาเพิ่มครับเบิ่งท้องฟ้ายังมืดอยู่ครับผมฝนก็ยังตกอยู่เดี๋ยวนี้ นะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ น้ำก็ได้ ผู้มาหาอยู่หากินช่วงเช้ายกยอดสะดุ้งกะ มีคือกันนะครับ อ่าบ่รู้ว่า น้ำมาแบบมาแบบนี้ปลาเนี่ยจะ หลายบ่เท่านั้นครับพี่น้อง นี่คือ พื้นที่ตำบลสีชมพูจังหวัดบึงกาฬครับ